สวัสดีค่ะสำหรับเรื่องของ Magic Number นะคะ มหัศจรรย์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงตอน อี พี สาม แล้วนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเลขของเลขกำลังของดาว หรือว่ากำลังดาวนะคะ เคยมีไหมคะ ท่านที่เคยไป ดูดวงชะตานะคะ แล้วก็หมอดูหรือ ผู้พยากรณ์ก็บอกว่าขอค่าครูเป็นกำลังดาวพฤหัสอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ที่มาของเลขกำลังดาวเนี่ยก็มีความนิยมใช้ในหลากหลายนะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักเลขกำลังดาวนะคะ สำหรับใครที่เคยเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็ต้องมีโอกาสได้เรียนเรื่องของเลขกำลังดาวนะคะ ทีนี้เลขของกำลังดาวเนี่ยเนื่องจากว่าดาวต่างๆนะคะ ก็คือถูกกำหนดให้มีตัวเลขประจำของดาวในแต่ละดวงนะคะ ซึ่งจะหมายถึงพลังที่ใช้ในการขับเคลื่อนดาวแต่ละดวงนะคะ นี่คือที่มาของความหมายที่เป็นนัยยะที่เอากำลังดาวมาใช้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วที่มาของเลขกำลังดาวนั้นยังมีที่มาที่เป็นรายละเอียดที่เป็นความเชื่อ แล้วก็มีปรากฏไว้ในตำราโหราศาสตร์ไทย เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเราขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสรู้จักกำลังดาวกันก่อนนะคะ ดวงอาทิตย์มีกำลังเท่ากับหกนะคะ ดวงจันทร์มีกำลังเท่ากับสิบห้า ดาวอังคารมีกำลังเท่ากับแปด ดาวพุธมีกำลังเท่ากับสิบเจ็ด ดาวพุธกลางคืนนะคะ มีกำลังเท่ากับสิบสอง ดาวพฤหัสนะคะ มีกำลังเท่ากับสิบเก้า ดาวศุกร์มีกำลังเท่ากับยี่สิบเอ็ด ดาวเสาร์มีกำลังเท่ากับสิบนะคะ อันนี้คือเป็นเลขกำลังดาว แต่ทุกท่านที่เคยเข้าวัดนะคะ เวลาที่ไปทำบุญทำทาน เคยเห็นไหมคะที่ว่าพระพุทธรูปปางต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธรูปประจำวันอาทิตย์เห็นไหมคะ ก็จะบอกให้เราหยอดเหรียญทำบุญหกเหรียญ อันนี้ก็ คาดการเอานะคะว่าน่าจะมาจากการใช้เลขกำลังดาวนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเลขกำลังดาวกันนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสเข้าเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือเป็น ในส่วนของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ซึ่งในเว็บไซต์นะคะ เป็นของคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ บอกว่าใช้กำลังวันนะคะ กำลังวันนี่คือเลขที่กำหนดไว้ประจำวันที่มีที่มาจากจำนวนปีนะคะ ที่เทวดา พระเคราะห์เสวยอายุตามคัมภีร์มหาทักษานะคะ ได้แก่วันอาทิตย์มีกำลังวันหก วันจันทร์มีกำลังสิบห้า วันอังคารมีกำลังวันแปดนะคะ วันพุธ กลางวันนะคะ มีกำลังวันสิบเจ็ด วันพุธกลางคืนหรือพระราหูนะคะ มีกำลังวันสิบสอง วันพฤหัสมีกำลังวันสิบเก้า วันศุกร์มีกำลังวันยี่สิบเอ็ดนะคะ วันเสาร์มีกำลังวันสิบนะคะ ทีนี้ในเว็บไซต์ก็บอกว่าเลขทั้งแปดจำนวนนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดซึ่งเป็นเลขมงคลค่ะ ส่วนเลขพระเกศซึ่งเพิ่มเข้ามาภายหลังเป็นดาวพระเคราะห์ดวงที่เก้าในภายหลังมีกำลังวันเท่ากับเก้า ทั้งนี้นะคะกำลังวันมักจะใช้จำนวนครั้งในการทำกิจกรรมในวันนั้นๆ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ เมื่อถึงช่วงวันสำคัญจะมีการยิงปืนนะคะ กองแก้วจินดาจำนวนนัดตามกำลังวัน เช่น สมัยรัชกาลที่เก้า ยิงปืนกองแก้วจินดา ยี่สิบเอ็ด นัด ตามกำลังวันวันศุกร์นะคะ เมื่อทรงสหัสธาราแล้วครั้งหนึ่ง และขณะทรงรับพระสุบรรณบัตร พระปรมาภิไธย ณ พระที่นั่ง ภัทรบิฐ อีกครั้งหนึ่ง นี่คือเป็นข้อความที่ปรากฏในหน้าเว็บไซต์ เราก็จะเห็นได้ว่ามีการนำกำลังวันของวันในรอบสัปดาห์นะคะ ทั้งนี้รวมถึงวันพุธกลางคืนด้วย เอาไปใช้ประโยชน์อย่างที่ตัวอย่างได้ยกมานะคะ เห็นไหมคะว่าอิทธิพลของตัวเลขล้วนแล้วมีความเกี่ยวข้อง มีความสัมพันธ์กับเรื่องดาว นั่นก็คือเลขกำลังดาวนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ เมื่อตัวเลขถูกกำหนดไว้ในแต่ละวันที่จะใช้ประโยชน์จากตัวเลข ก็จะมีการกำหนดวันเป็นเลขกำลังวันอย่างที่ได้ยกตัวอย่างมาแล้วนะคะสำหรับที่มาของตัวเลขนะคะ ยังปรากฏไว้ในหนังสือโหราศาสตร์ไทยซึ่งเป็นคัมภีร์โบราณนะคะ กล่าวถึงประวัติเทวกำเนิดโลกธาตุโบราณนะคะ ดังคัมภีร์แต่โบราณในวิชาโหราศาสตร์กล่าวไว้นะคะ ถึงการสร้างโลกของพระอิศวรผู้เป็นเจ้าด้วยอำนาจพระบารมี ทรงสร้างจักรวาลน้อยใหญ่นะคะ บันดาลให้เกิดความมืดและก็ความสว่าง อันมีดาวเคราะห์และดาวฤกษ์มากมายนะคะ ทั้งนี้เราก็จะกล่าวถึงโดยเทพเจ้า ที่เสวยวิมานประจำทิศทั้งแปดรอบเขาพระสุเมรุนะคะ พระอาทิตย์ด้วยพระบารมีและกำลังของพระอิศวรนะคะ ร่ายพระเวทให้ราชสีห์หกตัวนะคะ บดป่นเป็นผงธุลีห่อด้วยผ้าแพรสีแดงนะคะ ประพรมน้ำอมฤต อธิษฐานบังเกิดเป็นทวยเทพนะคะ เทวราชชายมีรัศมีกายแดง ทรงราชสีห์เป็นพาหนะ ในตำราโลกธาตุนะคะ พระอาทิตย์ได้มีการกำหนดไว้ให้เป็นเลขหนึ่งนะคะ ผิวพรรณประทับทับทิมด้วยอาภรณ์ปัทมคัมภีร์มณีแดงนะคะ ทรงราชสีห์เป็นพาหนะ วนรอบเขาพระสุเมรุหกรอบ เป็นธาตุไฟอันรุ่งโรจน์นะคะ ครองทิศอีสาน ดังจะเห็นได้ว่าพระอาทิตย์นั้นทรงพระราชสีห์หกตัว เห็นไหมคะว่าเลขหกก็มีความเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้พระจันทร์ พระจันทร์นั้นพระอิศวรร่ายพระเวทให้นางฟ้าสิบห้าองค์ บดป่นเป็นผงธุลี ห่อด้วยผ้าแพรสีขาวนวล ประพรมน้ำอมฤต บังเกิดปรากฏเป็นทวยเทพเทวราชหญิง ผิวขาวนวล วิมานเป็นแก้วมุกดา ทรงอัศวราชเป็นพาหนะ เห็นไหมคะว่าในส่วนพระจันทร์ที่กำหนดให้เป็นเลขสองนะคะ ซึ่งพระอิศวรเป็นผู้ร่ายพระเวทให้นางฟ้าสิบห้าองค์ เราจะเห็นได้ว่าเลขสิบห้านั้นมีความเกี่ยวข้องกับเลขสองซึ่งเป็นเลขพระจันทร์ เห็นไหมคะว่าทั้งหมดในการที่ที่มาในแต่ละตำนานเราจะเห็นตัวเลขที่มีความเชื่อมโยงกัน แต่ทั้งนี้นะคะ ทางทีมงานสำนักพิมพ์บ้านแม่มดจะคงไว้ ซึ่งหลักฐานดังที่ปรากฏในหนังสือเท่านั้น เพียงแต่ว่าเราตั้งข้อสังเกตว่าตัวเลขนั้นมีความคล้ายกับตัวเลขของกำลังดาวตามที่เรากล่าวมาแล้วเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นในส่วนเลขของกำลังดาวนั้น เรานำมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าแต่ละเลขกำลังดาวนั้นมีค่าเท่ากับเลขใดแต่ไม่ได้มีที่มา แต่เมื่อเราไปค้นในหนังสือคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยแบบโบราณนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการเล่าถึงประวัติที่มาของกำเนิดดาวพระเคราะห์ต่างๆ เห็นไหมคะ เห็นความเชื่อมโยงของตัวเลขแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ พระอังคาร พระอิศวรเป็นเจ้าร่ายพระเวทให้กระบือแปดตัว บดป่นเป็นผงธุลี ห่อด้วยผ้าแพรสีแก้วเพทาย ประพรมด้วยน้ำอมฤต บังเกิดปรากฏเป็นทวยเทพเทวราชชาย มีประกายร่างสีแก้วเพทาย มีวิมานโกเมน ทรงมหิงสาเป็นพาหนะ เห็นไหมคะว่าดาวพระอังคารก็ยังกำหนดเป็นเลขสาม แต่มีความเกี่ยวข้องกับกระบือแปดตัว ดังตำนานที่เรากล่าวมาแล้ว เห็นความเชื่อมโยงของเลขหรือเปล่าคะว่าเลขดาวอังคารนั้นเกี่ยวข้องกับเลขแปดนะคะ ต่อไปนะคะ ดาวพระพุธนะคะ พระอิศวร ผู้เป็นเจ้าร่ายพระเวทให้คชสารสิบเจ็ดเชือก บดป่นเป็นผงธุลี ห่อด้วยแพรสีเขียวมรกต ประพรมด้วยน้ำอมฤต บังเกิดเป็นทวยเทพเทวราชหญิง มีประกายร่างสีแก้วมรกต ทรงคชสารเป็นพาหนะ เห็นหรือยังคะว่าพระพุธก็ยังกำหนดเป็นเลขสี่ แต่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับคชสารสิบเจ็ดเชือกนะคะ ต่อไปนะคะ พระพฤหัส พระอิศวรผู้เป็นเจ้าร่ายพระเวทให้ฤาษีสิบเก้าตน บดป่นเป็นผงธุลี ห่อด้วยผ้าแพรสีแก้วไพฑูรย์ ประพรมด้วยน้ำอมฤต บังเกิดปรากฏเป็นทวยเทพ เทวราชหญิง มีร่างกายสีแก้วไพฑูรย์ มีวิมานบุษราคัม ทรงกวางทองเป็นพาหนะ ดาวพฤหัสหรือพระพฤหัสนะคะ ก็ยังใช้สัญลักษณ์เป็นเลขห้า และยังมีความเกี่ยวข้องกับฤาษีสิบเก้าตน เห็นเลขที่มีความสัมพันธ์กับเลขกำลังดาวหรือยังคะ ต่อไปพระศุกร์นะคะ พระอิศวรผู้เป็นเจ้าร่ายพระเวทให้คนธรรพ์ยี่สิบเอ็ดตน บดป่งเป็นผงธุลี ห่อด้วยผ้าแพรสีฟ้า ประพรมด้วยน้ำอมฤต บังเกิดปรากฏเป็นทวยเทพเทวราชหญิง มีวิมานสีทอง ทรงโคอสุภราชเป็นพาหนะ เห็นไหมคะว่าเลขพระศุกร์ก็เป็นเลขหกนะคะ แล้วก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับคนธรรพ์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตนด้วยเช่นกันนะคะ พระเสาร์ พระอิศวรผู้เป็นเจ้าร่ายพระเวทให้พยัคฆ์สิบตัว ห่อด้วยผ้าแพรสีม่วงดำ อธิษฐานบังเกิดเป็นทวยเทพเทวราชชาย มีร่างกายสีดำสนิทนะคะ วิมานนิลการ ทรงพยัคฆราชเป็นพาหนะ เลขพระเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะคะ ก็มีความเกี่ยวข้องกับพยัคฆ์ทั้งหมดสิบตัวนะคะ พระราหู พระอิศวรผู้เป็นเจ้าร่ายพระเวทให้ผีขโมดสิบสองหัว บดป่นเป็นผงธุลี ห่อด้วยผ้าแพรสีทอง สำริด ปะพรมด้วยน้ำอมฤต บังเกิดเป็นทวยเทพเทวราชชาย ร่างกายทองสำริด วิมานสีนิล ทรงพญาครุฑเป็นพาหนะ เห็นไหมคะว่าพระราหูนั้นมีความเกี่ยวข้องกับ หัวผีขโมดสิบสองหัว ต่อไปนะคะ พระเกศ พระอิศวรผู้เป็นเจ้าร่ายพระเวทให้พญานาคราชเก้าตัว บดป่นเป็นผงธุลี ห่อด้วยผ้าแพรสีทอง ประพรมด้วยน้ำอมฤต อธิษฐานบังเกิดปรากฏเป็นทวยเทพ เทวราชมีร่างกายเป็นทองคำ ทรงพญานาคเป็นพาหนะ ทั้งหมดนะคะเป็นคัมภีร์ที่เขาเรียกว่าโลกธาตุ แต่ได้กล่าวถึงการกำเนิดของพระหรือกำลังพระเคราะห์ของดาวเอาไว้ ทั้งนี้นะคะอาจจะเป็นความเกี่ยวข้องและความเชื่อมโยงของการนำตำนานดังกล่าวนะคะ ถูกนำมาแทนค่าด้วยเลขของกำลังดาว และกำลังวันดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ ดังนั้นผู้ที่ต้องการจะนำความรู้เลขศาสตร์ไปประยุกต์ใช้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านลองพิจารณาในการนำไปใช้ และให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการนำไปใช้ โดยสิ่งที่ท่านจะสัมผัสได้ก็คือว่าเมื่อท่านมีความเชื่อความศรัทธาในการนำตัวเลขต่างๆไปใช้ พลังของตัวเลขนั้นก็จะบังเกิดกับท่านนะคะ ดังเช่น ในช่วงแรกๆที่ดิฉันเริ่มดูดวงนะคะ อาจารย์ผู้สอนโหราศาสตร์ท่านก็บอกว่าให้คิดค่าบูชาครูเป็นเลขกำลังดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งดิฉันก็นำความคิดนี้ไปใช้ และหลังจากนั้นก็ได้มีการทดสอบใช้ตัวเลขต่างๆนะคะ ก็หวังว่าความรู้ในการทำเรื่องของ Magic Number หรือว่า มหัศจรรย์ศาสตร์ตัวเลขที่เราพยายามสอดแทรกความรู้เกร็ดความรู้แล้วก็ตำนานดังที่มีปรากฏไว้ในหนังสือโหราศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือโหราศาสตร์ไทยหนังสือโหราศาสตร์สากลหรือว่าตำราจากต่างประเทศนะคะก็เราจะได้เห็นความเชื่อมโยงของการใช้ตัวเลขทั้งนี้อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขก็เป็นสัญลักษณ์สากลอย่างหนึ่งนะคะที่เรานำมาถูกแทนค่าแล้วก็ถูกใช้ในเรื่องต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นสกุลเงินนะคะหรือว่าราคาในการกำหนดสินค้าเพื่อการแลกเปลี่ยนแล้วก็การซื้อขายนะคะนอกจากนี้ก็ยังนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของรหัสประจำตัวของแต่ละชนชาติอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นอิทธิพลและพลังงานของตัวเลขย่อมมีอยู่ดังนั้นจึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะคะเกี่ยวกับตัวเลขหากใครได้มีโอกาสเข้าไปแวะเวียนในร้านหนังสือนะคะจะได้เห็นได้ว่าความนิยมในการใช้ตัวเลขหรือการสนใจการศึกษาเรื่องศาสตร์ตัวเลขนะคะมีมากพอๆกับตำราไพ่ยิปซีเลยทีเดียวนะคะก็หวังว่าการทำคอนเทนต์เรื่อง Magic Number จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจตัวเลขเมื่อท่านสนใจตัวเลขอย่างจริงจังนะคะศึกษาให้รู้แก่นและที่มาท่านจะสามารถนำตัวเลขไปใช้อย่างมหัศจรรย์นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของสำนักพิมพ์บ้านแม่มดนะคะเราจัดทำซีรีส์ Magic Number มหัศจรรย์ศาสตร์ตัวเลขนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่ลืมเตือนคลิปดีๆที่เราออนขึ้นไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีคลิปวิดีโอที่ตรงกับความสนใจของผู้คนอย่างหลากหลายนะคะใครที่สนใจโหราศาสตร์ภาคคำนวณเราก็มีห้องเรียนคัมภีร์สุริยญาตินะคะแล้วก็ซีรีส์รำลึกถึงอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียมนะคะ สำหรับใครที่สนใจเรื่องของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์ยูเรเนียนและโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะเราก็จัดทำโหราศาสตร์สามระบบ plus นะคะใครที่อยากฟังโหราศาสตร์ที่เบาๆแล้วก็มีสาระก็ Easy Astro นะคะแล้วก็ซีรีส์ใหม่ที่เราเปิดล่าสุดก็คือ Magic Number นะคะความมหัศจรรย์ทั้งหมดอยู่ใกล้ๆคุณแล้วนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีนะคะ